สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวงานวัดด้วยนะ
ไม่ใช่งานวัด
อ๋อ งานเกษตรแฟร์แต่ที่ไม่ได้อยู่ที่ม.เกษตร
อยู่ไหนคะ
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองนะคะ
ใช่อันนี้โอ้
ยังไม่เห็นต้นไม้สักต้นเลยค่ะเกษตรแฟร์
นี่ ใช่ เหมือนงานวัดเลยครับ
หาของกินกันค่ะ
โอเค บรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายให้อยู่นะครับ
ไปค่ะ และนี่ก็คือเกษตรแฟร์ของจริงนะคะทุกคน
บาย
นู่นต้นไม้ นั่นต้นไม้ และนั่นก็คือต้นไม้ นี่แหละค่ะเกษตรแฟร์เราถึงแล้วนะคะ มีต้นไม้แต่เราไม่เดินเราจะไปเดินนู่น ของกิน ไปนู่นดีกว่า
ว้าว นี่เมื่อกี้ไปดูโซนต้นไม้ นี่ดูโซนของกินต่อครับผมโซนของกินยาวไปนู่นเลยครับนู่นนู่นนู่นว้าวเป็นวันนี้เราเป็นแชงนะครับแชงครูซ เดี๋ยวนี้แชงครูซจะพาเดินเที่ยวงานเกษตรแฟร์นะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ บ๊ายบาย
และแล้วเราก็ได้แล้วนะคะ เกาลัดนั่นเองในงานเกษตรแฟร์ค่ะ เรากินเมล็ดพันธุ์พืชนะ
คือมาเนี่ยไม่ได้อะไรหรอกว่านางอยากกินเกาลัด
อยากกินเกาลัด
ก็เลยมาเดินดูว่ามีไหม
ใช่แล้วก็มีค่ะได้มาแล้วครึ่งกิโล
ใช
เป็นเกาลัดมาจากประเทศซีบุ
่
ประเทศซีบุ
คืออะไร
ญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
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 อโน
เป็นแบบอาโนพูด
อโน อโน
ไม่ให้ชัด
อโนเอวีเอวี
ไม่ใช่แล้ว อีคือ ได้ไหม
ไม่ได้
ไปค่ะเราได้ของแล้ว
โอเคเราได้ของที่ต้องการแล้ว
เราก็กลับบ้านแล้วค่ะ ไวมาก
เจอกันใหม่
คลิปหน้า